สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พับกระดาษให้เป็นกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนกันนะครับ นำกระดาษ A4 มานั่งแผ่นนะครับ จากนั้นให้เราทำการ พับมุมบน ลงมาให้ชนขอบล่างนะครับ พยายามเล็งให้ตรงนะครับ จากนั้นให้เราทำการรีดนะครับ นำกรรไกรมาตัด ตรงขอบนะครับ ตัดออกได้เลยนะครับ ต่อไปให้เราพับทบเข้าหากันอีก ทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ รีดให้ดีเลยครับ ทีนี้เปิดกระดาษออกนะครับ เราจะเห็นเส้นกากบาท ให้เราพับมุมขวา มาหาที่กลางเส้นนะครับ จากนั้นทำการรีดครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยครับ พับทบเข้าหาเส้นกลางอีกทีครับ นี่ครับ รีดให้เนียนครับ เราจะเห็นเส้นตรงกลางอยู่นะครับ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจก็ พับอีก ทีหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ ปึ๊บ เปิดออกมางี้ครับ พับลงมาให้ตรงเส้นแล้วครับ เล็งให้ดีครับ จากนั้นทำการรีดครับ สลับด้านนะครับ ดึงขึ้นไปด้านบน พับให้ตรงเส้นเหมือนกันครับ จากนั้นให้หันกระดาษขึ้นมาเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ใช้นิ้ว ดันกระดาษเข้าหากันให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้แหวกกระดาษด้านบนออกนะครับ แล้วก็พับลงมา นี่ครับ จากนั้นเปิดกระดาษออกนะครับ แล้วพับขอบล่างเข้าหาเส้นกลางนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เล็งให้ดีๆครับ นี่ครับ รีดครับ ได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วจัดการรีดเลยครับ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราทำการเปิดกระดาษออกนะครับ ใช้นิ้วดัน ตรงขอบนี่นะครับ เข้าหา เส้นตรงกลางครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ทำเหมือนกันสองฝั่งเลยครับ ปึ๊บ จัดกระดาษให้ตรงครับ จากนั้นทำการบีบครับ ส่วนด้านบนเราก็พับลงมานะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นให้เราพับให้เราใช้นิ้วกดปลาย ลงมาแบบนี้ครับพับลงมาแบบนี้ครับ แล้วก็บีบนิดนึงครับ จากนั้นให้เราทำการ พับมุมล่างนะครับ เข้าหามุมตรงที่ผมชี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับแล้วก็รีด พับอีกทบหนึ่งครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ รีดให้ดีทุกครั้งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พับมุม ตรงที่ผมชี้เข้าหาเส้นกลางนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมา พับเข้าหากันนะครับ ให้ขอบตรงขอบนะครับ จัดทรงนิดนึง จากนั้นทำการรีดครับ นี่ครับ ตรงแล้วรีดเลยครับ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็พับเข้าหากันได้เลยครับ นี่ เกือบเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายให้เรานำเทปใส่มาแปะนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ ไม่ให้กระดาษมันเสียรูปนะครับที่เราพับไป เราจะแปะไว้3จุดนะครับ แบบนี้ครับ อีกจุดหนึ่งก็ตรงที่เราจะสวมเข้าไปที่นิ้วนะครับ ให้เราทำการวัดนะครับ นิ้วของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน นี่ครับ พอวัดแล้วก็ทำการแปะได้เลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ ทำแบบนี้ทั้งหมด4อันนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะพาทำอะไรนั้น รอชมครับ สวัสดีครับ